สวัสดีครับนักเรียนทุกท่าน ผมฟันธงเลยนะครับ แยก ชุดสายไฟสำหรับเครื่องเสียงโดยเฉพาะ ได้คุณภาพดีกว่าที่จะไปรวมกับสายไฟทั้งบ้านครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมมีห้องเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ใช้สายไฟพ่วงกันทั้งบ้าน ก็คือไม่ได้แยกออกมาจากสะพานไฟโดยเฉพาะครับ โอเคเราฟังเสียงเราก็รับรู้คุณภาพ แล้วก็ได้น้ำหนักเสียงได้ความสงัดในระดับที่เราพอใจ วันหนึ่งมีห้องเครื่องเสียงที่แยกเป็นเอกเทศแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็คิด เราก็เดินสายไฟมาจากสะพานไฟเลยดีกว่า ไม่ต้องไปพ่วงกับอุปกรณ์อื่นด้วยนะครับ ไม่ต้องไป ให้อุปกรณ์อื่นมาเสียบปลั๊กด้วยอ่ะก็เลยเดินสายไฟเมนตรงมาจากสะพานไฟ ปรากฏว่าผมตกใจนะครับ น้ำหนักเสียงดีขึ้น ความสงัด ความนิ่งของเสียง การขึ้นวงขึ้นรูปเป็นสามมิติของมิติเสียง โฟกัสเสียงดีขึ้นชนิดที่ว่า คุ้มค่าในการทำการที่เราใช้สายไฟ รวมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยมันมีการรบกวนครับ ไม่ว่าจะเป็นจากตู้เย็นโทรทัศน์ หรือว่าหลอดไฟ พวกนี้มีสัญญาณรบกวนเข้ามาหมดแล้วครับ แล้วสัญญาณรบกวนเนี่ยมันก็จะเข้ามากวนกันกับไฟของชุดเครื่องเสียงเช่นกัน ผมจะนำเสนอวิธีการทดลองง่ายๆให้ทุกท่านเนี่ยได้เอาไปใช้งานกัน เริ่มแรกนะครับ ห้องฟังเพลงของท่านเนี่ยท่านลองเอาไฟหรือพัดลม หรืออะไรก็แล้วหรือเตารีดก็ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองมาเสียบในปลั๊ก ใกล้กับชุดเครื่องเสียงมากที่สุด หรือปลั๊กเดียวกันกับชุดเครื่องเสียงเลยครับ แล้วท่านลองเปิดเพลงที่คุ้นหูของท่านฟังดู ท่านจะรู้เลยว่าน้ำหนักเสียงมิติความสงัดเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนัก ท่านลองเอาอุปกรณ์นั้นนะครับ ไปเสียบกับปลั๊กที่ห่างจากชุดเครื่องเสียงออกไป ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กผนังข้างๆ หรืออาจจะเป็นปลั๊กผนังห้องข้างๆ หรืออาจจะเป็นปลั๊กอื่นๆ ที่มันห่างออกไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วท่านลองฟังเพลงเดิม ท่านจะเริ่มรู้เลยว่า เอ้ย น้ำหนักเสียงดีขึ้น มันมีความสงัดมากขึ้น มันมีความนิ่งมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะเขามีระยะห่าง เขาก็ลดการรบกวนกัน คือถ้าท่านเดินสายจากสะพานไฟหรือเมนไฟเข้ามาในชุดเครื่องเสียงเนี่ย มันก็จะไม่มีอุปกรณ์พวกนั้นมาพ่วงอะครับ มันก็ลดการรบกวนไปด้วยระยะทาง ท่านยังสามารถที่จะจูนเสียงหรือเพิ่มคุณภาพเสียง ด้วยการเลือกใช้สายที่มีคุณภาพดีระดับ Audio Grade ได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะทางที่ไม่ ยาวนักนะครับ สายจากสะพานไฟที่ท่านเดินเข้ามาในห้อง หากท่านเลือกใช้ที่เป็นแบบ Audio Grade หรือที่เขาออกแบบมาสำหรับพวก การเดินสายเมนไฟเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งส่งผลดีกับชุดเครื่องเสียง เพราะว่าสายพวกนี้มีตัวนำที่ดี แล้วก็ใช้วัสดุ ส่วนผสมที่ดีในการผลิตตัวนำภายในสาย และบางค่ายหรือบางยี่ห้อเนี่ยเขายังมีการชิลที่ดีเพื่อป้องกันคลื่นรบกวนด้วยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยวัสดุที่เป็นยางหรือเทฟลอนที่หุ้มสายเนี่ยก็เป็นส่วนช่วยป้องกันแรงสั่นสะเทือนหรือว่าคลื่นรบกวนได้อีกทีหนึ่งคือเราสามารถจูนเสียงกับสายอันนี้ได้ด้วยนะครับ ย้ำเลยว่าการแยกสายไฟจากสะพานไฟมาชุดเครื่องเสียงโดยเฉพาะเนี่ย ดีกว่าแล้วก็ได้คุณภาพเสียงได้บุคลิกเสียงดีกว่าการไปรวมกับอุปกรณ์อื่นๆภายในบ้านอย่างแน่นอนครับ วิธีลองก็ง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ลองดู และท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองว่าท่านควรจะเดินสายไฟแยกมาหรือเปล่า สวัสดีครับ
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า Eastville และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ Line @aswasophon